เกิดสงครามพันครั้ง เด็กก็ยังสวยงาม เป็นเพียงแค่สงคราม ความเดียงสาเท่าเดิม
กล้วยน้ำว้าเวลาสุกงอมกล้วยหอมกินแล้วชื่นใจ ฉันชอบกล้วยไข่ เพราะมันไม่มี
อีกชนิดหนึ่ง อันนี้เป็นกล้วยหอม แต่ตัวนี้เป็นชนิดนี้เป็นกล้วยหอมค่อม ต้นจะเตี้ย ไม่เกิน2 เมตรนะครับ เวลาออกลูกเนี่ยลูกแทบจะติดอยู่กับพื้นดินนะครับ หวีใหญ่มากนะครับนี่ยังอ่อนอยู่เราตัดมาเป็นตัวอย่าง อันนี้รสชาติจะอร่อยนะครับเวลาสุกจะไม่ค่อยเป็นสีเหลือง ผลก็ยังเขียวๆอยู่นะครับ อันนี้เป็นที่รู้จักกันน้อยเหมือนกันใกล้สูญพันธุ์เพราะว่าไม่เป็นที่นิยมปลูก อันนี้เป็นกล้วยหินนะครับ กล้วยหินนี่มีชื่อเสียงมากนะครับจังหวัดยะลานราธิวาสแต่เดี๋ยวนี้ ได้แพร่หลายไปเกือบทั่วประเทศหรือทั่วภาคใต้นะครับบางที แถวภาคกลางก็เอาไปปลูกแล้วนะครับ คุณสมบัติของพิเศษของเขาก็คือ คนที่นิยมเลี้ยงนกกรงหัวจุกครับ เพราะเนื้อมันจะเหนียวเหมือนกับข้าวเหนียว ถ้าเทียบกล้วยน้ำว้าเนี่ย ถ้าให้นกกรงหัวจุกกินหรือให้นกกินนะครับวันเดียวก็จะบูดหรือเละแต่กล้วยหินเนี่ยจะได้ถึง3 วันโดยเนื้อของเขาจะไม่เละ ถ้านิยมมาเป็นอาหารก็ ใช้ต้ม ใช้เป็นกล้วยทับนะครับ หรือบวชหรือปิ้ง ก็จะอร่อยนะครับ เป็นโอท็อปของจังหวัดยะลานะครับกล้วยหินเนี่ยเขามีชื่อเสียงมาก แล้วก็นิยมปลูกกันโดยทั่วไปนะครับเดี๋ยวนี้ราคาแพงมาก ก็เป็นพืชเศรษฐกิจได้อีกตัวนะครับ
ความเดียงสาเท่าเดิม
ภาคใต้อย่าเรียกกล้วยพังลานะครับแต่ทั่วไปก็จะเรียกกล้วยตานี กล้วยชนิดนี้ ออกลูกออกผล กินไม่ได้ เพราะว่ามีแต่เมล็ด นะครับคล้ายๆกล้วยเถื่อนแต่จุดประสงค์ที่เขาปลูกก็คือ เพื่อเอาใบ เขาจะมีใบที่สวยมากแล้วก็ไม่ค่อยแตก ใช้ทำเป็นใบตองเพื่อห่อของ ห่อขนม ห่อข้าวต้ม หรือห่อปลานึ่งหรือห่ออะไรของกินเนี่ยสารพัดประโยชน์นะครับลำต้นของเขาเนี่ยจะเหนียว ใช้ทำเชือกได้ดีนะครับแต่ลูกของเขาเนี่ย ใช้การอะไรไม่ได้เลยนะครับ แต่ชาวอีสานเนี่ยเอาลูกอ่อนๆเนี่ย ที่ยังไม่แก่นะครับเอามาตำส้มได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอแก่อย่างนี้แล้วก็ ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้
ร้องเพลงกล้วยไข่ จับมือร่วมร้องเข้าไว้
มาดูกล้วยแปลกอีกชนิดนะครับ นี่แปลกมาก แล้วก็หาดูได้ยากมาก ไม่ค่อยพบเห็นนะครับ แต่ภาคใต้ก็เรียกกล้วยเกิด เหตุที่เรียกกล้วยเกิดเพราะมันไม่มีปลีนะครับ มันเกิดออกมาเลยเป็นปลีเป็นหวีๆออกมาเลย นะครับ แต่ทางราชการเรียกกล้วยเทพรส นะครับ ถ้าแปลออกมาก็คือ เนื้อของเขาอร่อยขั้นเทพประมาณนั้นนะครับ ลูกของเขาจะใหญ่นะครับหวียังมี มันเครือนึงมีไม่กี่หวีนะครับแล้วก็หวีก็มีไม่กี่ลูกแต่ลูกใหญ่มากนะครับ นี่ยังอ่อนอยู่ถ้าแก่เนี่ยกินคนเดียวไม่หมดนะครับต้องแบ่งกัน2 คนกินถึงจะหมด บางทีก็เรียกกล้วยปลีหายเหมือนกัน นะครับ แล้วแต่บางทีก็ พันธุกรรมไม่นิ่งนะครับผันไปผันมา ถ้ามีปลีบางเครือมีปลีเนี่ยจะเรียกเทพรส ถ้าไม่มีปลีเนี่ยจะเรียกว่าปลีหาย หรือกล้วยเกิด
กล้วยน้ำว้าเวลาสุกงอมกล้วยหอมกินแล้วชื่นใจ ฉันชอบ
ก็ยังมีกล้วยที่ เป็นไม้ประดับก็มีนะครับ
มันไม่มีกระดูก
กล้วยบางคนก็เรียกกล้วยบัวนะครับ แต่ภาษาราชการก็คือกล้วย กัตตาลีนะครับ ผมสืบประวัติเนี่ยน่าจะมาจากประเทศอินเดียนะครับ นี่คือลำต้นของเขา ลำต้นไม่ใหญ่นะครับต้นเท่าแขนคล้ายๆกล้วยเถื่อน จะปลูกไว้เป็นไม้ประดับจัดสวนนะครับตามบ้าน ก็เอามารับประทานไม่ได้นะครับทั้งต้นทั้งดอกทั้งใบเอาไว้ประดับอย่างเดียว นี่ก็เป็นกล้วยประดับเหมือนกัน คือกล้วยบัว สีชมพูกล้วยบัวสีชมพูนี่กล้วยบัวสีม่วงเราเรียกกันภาษาชาวบ้านนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือประโยชน์ของเขาคือเป็นไม้ประดับเพื่อความสวยงามเวลาก็เอาไปจัดแจกันก็จัดได้ครับ เนี่ยเขาจัด รวมกับดอกไม้อื่นๆก็สวยดี
ก็ไม่ใช่ฝรั่งชอบกล้วยไข่
ประดับแจกันได้ ปลูกไว้ตามบ้าน แต่ไม่ ใช้เป็นอาหารไม่ได้นะครับ ก็สาระเรื่องกล้วยวันนี้นะครับ ก็ผมก็ ขอนำเสนอแค่นี้ก่อนเนื่องจาก ตัวอย่างของกล้วยเนี่ยก็มีอยู่10 ชนิด แล้ววันหลังก็ เดี๋ยวถ้าผมสืบเสาะมาได้นะครับก็จะนำมาเสนอเพื่อเป็นสาระอีกนะครับเพราะบ้านเรายังมีกล้วยหลายชนิดที่เราเห็นอยู่ใช่ไหมครับกล้วยไข่กล้วยหอมกล้วยนางยา กล้วยกุ้งนะครับก็มีหลายชนิดนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอ นำเสนอแค่นี้ก่อนขอบคุณนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องกล้วยก็ โทรศัพท์ถามหาผมได้นะครับที่มาที่สวนสัตว์สงขลานะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
กระดูกกระดูก เกิดสงครามพันครั้ง เด็กก็ยังสวยงาม เป็นเพียงแค่สงคราม ความเดียงสาเท่าเดิม